วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่านายจ้างเข้ามาคัดเลือกลูกจ้างสำหรับไตรมาสวันพรุ่งนี้ครับแน่นอนครับวันพรุ่งนี้เป็นไตรมาส1ของประเภทอุตสาหกรรม ซึ่งนายจ้างจะเข้ามาคัดเลือกตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 นะครับสำหรับรอบล่าสุดที่เพิ่งสอบไปนั่นก็คืออุตสาหกรรมชาย CBT 14 ครั้งที่ 2 อันนี้เตรียมเฮได้เลยครับแน่นอนนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเขาไม่ทันอนุมัติในช่อง 3 ฉะนั้นพออนุมัติในช่อง 3 ไม่ทันในรอบที่แล้วนายจ้างไม่สามารถที่จะเข้ามาเห็นรายชื่อเขาได้นะครับส่วนการคัดเลือกลุกจ้างในระบบนะครับวันพรุ่งนี้นะครับอุตสาหกรรมเนี่ย มีทั้งหมดนะครับโควต้าจำนวน 16,328 คนเยอะมากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับวันพรุ่งนี้แล้วอย่าลืมเข้าไปตรวจเช็ครายชื่อของตัวเองในระบบเว็บตรวจเช็คสถานะของเกาหลีใต้นั่นเอง เวลาเราจะเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ฉะนั้นในทุกๆรอบนะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่ผ่านมาของทางพี่เปรมนะในช่อง TikTok ของโรงเรียนเรานั่นเองนะโกโกโคเรรังสิตนะครับนักเรียนที่อยู่ในรอบที่แล้วที่พี่เปรมเพิ่งโพสต์ไปนะครับช่อง 3 4 5 เข้ามาพร้อมกันเลย แต่สำหรับรอบนี้ CBT 14 ครั้งที่ 2 นั่นคืออุตสาหกรรมรอบที่ผ่านมาเขาถูกอนุมัติช่อง 3 มาตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาฉะนั้นว่าตรงนี้สำคัญ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ชี้ อนาคตของใครหลายๆคนและพี่เปรมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ได้ถูกเลือกนะครับได้โรงงานที่ดีนายจ้างดีนะครับแล้วก็เวลานายจ้างเลือกแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครช่อง 4 ช่อง 5 ออกมาพร้อมกันนะครับ อีกไม่กี่วันเท่านั้นสัญญาจ้างออกครับทุกคนแล้วก็เวลานายจ้างเลือกเนี่ยเราสามารถเอาที่อยู่ของนายจ้างนะครับเอาไปค้นหาตำแหน่งและไปเห็นโรงงานที่เราจะไปทำล่วงหน้าได้ด้วยแน่นอนการคัดเลือกของนายจ้างในระบบมันจะมี2คำที่ทุกคนได้คุ้นชินกันนั่นก็คือ High Rate กับ Mediation นะครับส่วนคำว่า High Rate กับ Mediation เนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วสามารถย้อนดูใน คลิปวิดีโอของ TikTok เนี่ยในก่อนหน้านี้ได้นะครับอย่าลืมเข้าไปดูจะมีคำว่า High Rate กับ Mediation ได้อธิบายถึงขั้นตอน 2 คำนี้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมอยากให้ทุกคนถูกเลือกนะครับถูกเลือกก็ขอให้ได้รับข่าวดีกันทั่วหน้านะและอย่าลืมคนที่ติดตามสถานะการไปทำงานเกาหลีใต้ในทุกๆวันนะสามารถเข้ามาติดตามช่องเราได้เลยนะครับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรรังสิตอัปเดตทุกๆวัน แล้วก็ทันเหตุการณ์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่จะสอบในรอบ CBT 15 อุตสาหกรรมชายที่จะถึงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้เปิดรับสมัครเนี่ยสิ้นสุดไปแล้ว 8-9 แต่นะครับ คนที่จะเรียนเพื่อสอบในรอบนี้ยังทันนะครับทุกคน วันจันทร์ที่ 17 นี้นะครับคอร์สเรียนจันทร์ถึงศุกร์เรายังมีโอกาสสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับอยากที่จะเปลี่ยนงานอยากไปทำงานเกาหลีใต้แบบถูกต้องตามกฎหมายยาวๆ4ปี10เดือนนะครับ1คนไปได้2ครั้งเรียกว่า2แท็ก9ปี8เดือนแถมเราสามารถทำวีซ่า E7 อยู่ยาวๆได้ด้วยนะครับแต่สิ่งแรกก็คือคอร์สนี้ทันสอบอย่างแน่นอนมาเรียนด้วยกันนะครับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตเนี่ยตั้งอยู่ข้างห้างเซียรังสิตพหลโยธิน72นี่เอง นะครับหรือถ้าใคร มาไม่ถูกยังไงก็ทักเข้ามานะครับที่ ไลน์แอดของทางโรงเรียนนะครับหรือค้นหาได้ทุกช่องทางเลยโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียรังสิตนะครับย้ำนะครับรอบนี้ผมคิดว่าคะแนนที่จะผ่านเกณฑ์บวกลบไม่เกิน110ถึง115สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอบให้ผ่านรอบนี้อยู่ที่ใจเราครับ เราไม่ต้องแข่งกับใครเพราะว่ารอบนี้โควต้าของทุกๆปีเนี่ยต้นปีนะครับตัดไม่สูง110ถึง115ทำให้ได้แล้วก็อย่าลืมมาเรียนด้วยกันวันที่17 มีนาคมนี้ครับทุกคน